ตอนนี้ใส่ชุดเต็มเต็มยศ เป็นบ่าวเมืองขอนแก่นในวันนี้ มารำบวงสรวงศาลหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ มาครับซอครับ
ทัน ตรงนี้เปิดอ๋อเพิ่งเห็น
เลี้ยวซ้ายเนี่ย
ใช่เลี้ยวซ้าย
ถึงแล้วกำลังหาทางเข้าครับผม
แม่กินแบรนด์
มีใครอยู่ที่เขาเอาไม่พอกินเนี่ยเป็น เป็นสมองบฟูไหม ครับ
กินไม่ได้ มันไม่เย็นก็กินยากเลย
ใช่ ของดีมีประโยชน์เนาะแต่ว่าก็ ไม่ค่อยอยากกิน
แล้วก็ซ้ายอ่าใช่ ถามถามเพิ่น
คุณแอนอรดีค่ะ
เอา
เป็นลำค่ะ แอนอรดีนะคะ เขาเขาได้ไก่
เข้าเทศบาลครับ
เขาเทศบาล
ตอนนี้เริ่มมีปิดถนนหลายสายนะครับก็เลย ขอนแก่นนี่คือผ้าขาวม้านะเป็น อ๋อคนเยอะมากเลยครับทุกคน จอดเลยบ่นี่ลงเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
อ๋อเข้าตรงลงก่อนแม่ เปิดให้หน่อยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มามามา ครับ
แอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่บอยวันนี้ feel ตอนเพลงเพลงที่เขาเต้นแบบฟรีสไตล์กันที่ไลฟ์เลยนะครับ
อ๋อใช่ไหมครับ
เพราะว่าของสำนักงานอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวผมว่าจะ
อ๋อครับผม เยอะมากเลยครับ
ห้องรับรองก่อนครับ
สวัสดีครับผม เยอะมากเลยครับ <laughs> แม่คือหอมแท้
กินได้ต้องบอย
สวัสดีครับผม ขึ้นบ่อยลพบุรีครับเพิ่งมาหอดเนี่ย เพิ่งมาถึงจากลพบุรีแล้ววันนี้ต้องไปสูงเนินอีก แม่นี่ฮะแม่บอกขอโทษนะครับมันไก่ถึงว่าก็มาหอน
เป็นยังโดนจะขอโทษ
สวัสดีครับ
ดีแล้ว
สวัสดีครับ
นี่นี่ลูกสาวเนี่ยเป็นลูกสาวเป็นผู้ว่า
สวัสดีครับแม่ บอยมาจากบุรีไอ้ลพบุรีพุ่นอ่ะ ใช่ครับแล้วมาตื่นบ่ายโมง ตอนแรกว่าจะไม่หลับ กำลังอ้วนขึ้นเมื่อกี้ไม่สบายบอย หนักเหลือหกสิบเอ็ดจากหกสิบเจ็ดตอนนี้ขึ้นมา
แสนอยู่ค่ะแม่ หกแสน
เขาเขาเขานำความเจริญเนาะเขาเขานำไปพัฒนาบ้านบ้าน
เขามีความกตัญญูกับบ้านเกิด
เนี่ยกฐิน
วัดวัดที่สารคามก็
เยอะเลย
ได้ใบอนุญาตแล้ว ซื้อที่ดินสี่ ก็จัดงานเฮ็ดผับปางนี่แหละครับ จัดมาสี่ปีมันเพราะตะกี้มันบ่มีพระมันบ่ครับมีพระในช่วงมาอยู่ปุ๊บก็เจอโควิดปั๊บเลยก็จัดงานบ่ได้ครับ แล้วที่แถวนั้นเขาก็ขายแพงพอ ที่